สวัสดีครับวันนี้วันที่หกนะครับของวันอังคารมีภารกิจจับงูหมู่บ้านดิสคัฟเวอรี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นงูอะไรนะครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าหมู่บ้านดิสคัฟเวอรี่นะครับใกล้ถึงหน้าเหตุแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าเหตุแล้วนะครับผม เราไปดูกันครับ ครับผม ไหนฮะ
อ๋องูเหลือม
อ๋อโอเคเดี๋ยวครับนะ งูเหลือมโอ้กินอะไรเข้าไปแล้ว น่าจะกินนกไปแล้วล่ะครับอิ่มอย่างนี้ก็ ไปไหนไม่ได้แล้วครับผม นะครับเดี๋ยวให้น้องน้อง
ลูก
แป๊บนึงโต๊ะเดี๋ยวพี่วางพี่วางก่อน
เออนี่แหละที่เห็นตัวนี้เลยตัวเท่านี้เลย
อ่าครับ เป็นน้องงูเหลือมนะครับผม น่าจะกินหนูหรือนกไปนะครับผมเนี่ย โอเคนะพี่ปล่อยนะ โอเค เรียบร้อยครับ ครับวันนี้เราก็ได้จับงูเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจบภารกิจครับแต่คลิปหน้าต่อไปเป็นคลิปอะไรนะครับเป็นงูอะไรเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับผมสวัสดีครับ